เสร็จแล้วค่ะส้มตำแล้วก็ขนมจีน หน้าตาเป็นไงบ้างคะเป็นตาแสบบอ มาค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK นะคะทุกคนวันนี้ Wilaiguyก็มีตำมะละกอค่ะ แล้วก็ กุ้งลวกเนาะค่ะ เอากุ้งมาแล้วก็ลวกน้ำร้อนค่ะทุกคน แล้วก็นี่ผักก็มีแค่นี้ค่ะ lettuce แล้วก็ผักชีแล้วก็ขนมจีนเส้นขนมจีนค่ะ มาค่ะทุกคน ไม่พูดมากล่ำเพลงนะคะพุ่นเพิ่นจักบอกอีหยังดอก ขออนุญาตใส่ทั้งมือใส่ทั้งช้อนคือเก่าเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าบางเทื่อก็จะกินบ่ถนัดปานใด ก็เลยจะขออนุญาตใส่ทั้งมือทั้งช้อนเลยค่ะ มาค่ะทุกคน มาทานกันค่ะ แม่ฝีมือ ตำดุดุนี่ก็ พอเป็นอยู่เด้อค่ะ เส้นขนมจีนนี่เพิ่นจะ ลวกง่าย แถมสามารถเอามาลวกกินได้ แบบ เอาไปแช่ตู้เย็นน่ะ จะบ่ค่อยแข็งค่ะ แล้วก็ เอามาลวกน้ำร้อนซื่อๆก็ กินต่อได้ อืม อย่าว่าแต่ว่าคนอื่นเลยค่ะ ที่บอกว่า Wilaiguyกินแต่เก่าๆเดิมๆแฟน Wilaiguyก็เว้าคือกันนะคะว่า กินแต่เดิมๆกินแต่เก่าๆเอาก็ข่อยมักเนาะแนวข่อยมักก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะ ซื้อปลานิลมาอยู่ค่ะทุกคน ซื้อปลานิลมาไว้ต้ม อากาศครึ้มๆค่ะมื้อนี้ ทั้งอยากใส่ซ้อนทั้งอยากใส่กับมือ เดี๋ยวไปกินต่อค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะค่ะ คลิปจะยาวค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวไปกินต่อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย